สมเสยสมเสยถ้าไปสำเนือนี่นะโอ้บ่ได้บ่ได้ บ่ไอ้บ้านไอ้เมืองคนนี้บ่ถ้ากลับบ้านกลับเมืองนะ มาแปลงทางได้แม่ ตายตายตายเป็นอันนี้นะไอ้มันบวกควายบวกงัวที่บ่
อันอ้ายอ้ายอันคันเส้นทางยังเป็นแบบนี้นะค่อยจะบ่ได้ผัวได ก็คือค่อยจะบ่มีผู้บ่าวมาหาค่อยอะนะเพราะมันเส้นทางแบบนี้เด้ หลวงพระบางไปอุดมไซนี่นะมีแต่บอนนี่แหละ ค่อยว่าคันเข้าเจ้าบ่แป้งเนี่ยค่อยจะซื้อปลามาปล่อยนี่ได้
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน ชาแนลจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวฝนกับพาพี่น้องนะคะ มาส้มนะคะ มาส้มถนนงามๆของประเทศไทยอีกคือเก่าพี่น้อง อันนี้เป็นทางนะคะ ทางที่จะขึ้นเขานะคะ หรือว่าวิ่งอยู่บนเขาเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องนะทางไปจังหวัดกาญจนบุรีทางทางเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเขานะคะ จากต้นคลิปเนาะพี่น้องที่สาวฝนเอามาให้เบิ่งก็เป็นคลิปอ่าถนนของสปป.ลาวนะที่ว่า ประชาชนนะคะชาวบ้านประชาชนเขาอันเว้าประชดประชันนะคะ เรื่องถนนหนทาง ยิ่งหน้าฝนเนี่ยถนนหนทางของ ประเทศลาวเนี่ยยิ่งหนักพี่น้องอาการหนักมากๆเลยตามที่เห็นเลยพี่น้องตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะก่อนหน้านี้นะคะ รัฐบาลของลาวนะคะยกให้หลายเมืองนะคะหลายเมืองของประเทศลาวเมืองใหญ่ๆเนาะเป็นเมืองพ้นทุกข์แต่แต่ว่าสิ่งที่เห็นน่ะมันบ่เป็นไปตามนั้นพี่น้องมันตรงกันข้าม เพราะว่าความเป็นจริงแล้วประชาชนก็ยังทุกข์อยู่คือเก่านะคะ โดยเฉพาะโดยเฉพาะเรื่องถนนหนทางพี่น้องโดยเฉพาะเรื่องถนนหนทางที่บ่มีคุณภาพ มันสะท้อนชีวิตของชาวบ้านนะคะ มันสะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านของประชาชนมากๆเลย การสัญจรไปมากลำบากมากๆตามที่เห็นเลยพี่น้องนะความลำบากบางคนนะกว่าสิได้กินข้าวพี่น้องโอ้ลำบากอีหลีนะคะ เป็นตาลิโตนะคะ การใช้ชีวิตลำบากบางคนนะคะ บางคนนะคะมองว่า เป็นหยังบ้านเฮาเนี่ยคือบ่พัฒนาคือจั่งประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยเขาอ่าสามารถพัฒนานะคะ เขามีพื้นที่ที่กว้างใหญ่กว่าประเทศเฮาหลาย แต่ว่าเขาก็พัฒนาไปเบิดนะคะบ่ว่าจะเป็นทางไปนาพี่น้อง ทางไปนาคือทางบนเขาเนี่ยพี่น้องก็เบิ่งเอานะคะ นี่ทางบนเขาของประเทศไทยเด้อพี่น้อง นี่คือทางบนเขาแม่พี่น้องโอ้ยสุดยอดบ่ปานกัน เอาคันเว้ากันตรงๆเนาะทางบนเขาของบ้านเขาเนี่ย มันมันงามกว่าทางหลวงบ้านเฮาอีกเดะ เบิ่งเอาเนี่ยบนเขาแท้ๆเลยเดะเนี่ย มันงามกว่าทางหลวงบ้านเฮาทางด่วนบ้านเฮาด้วยซ้ำนะคะ และทางเส้นนี้ก็บ่เสียเงินเด้อพี่น้องบ่ได้เสียเงินค่าผ่านคือจั่งบ้านเฮานะ เนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาความงามของถนนบ้านเขาถนนบนเขาเด้อพี่น้องคัน อืมจะหาว่าสาวฝนอวยนะคะ ถ้าจะหาว่าสาวฝนอวยก็เบิ่งเอาเบิ่งเอานะคะ ถนนของบ้านเฮาเนี่ยที่สาวฝนเอามาให้เบิ่งน่ะเป็นเส้นหลักนะคะ เป็นเส้นหลักในเมืองเป็นคล้ายๆว่าเป็นแบบเส้นเลือดเลยนะคะของบ้านเฮานะคะ มันก็มีบางช่วงที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็อันมันทรุดโทรมนะคะ มันทรุดโทรมมันบ่สามารถที่จะใช้การได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมุติว่ามีคนไข้นะคะ มีคนอยากจะไปหาหมอเจ็บป่วยอยากจะไปหาหมอนี่สิไปหาทันบ่พี่น้องเบิ่งเอานะคะ เด็กน้อยนักเรียนสิไปโรงเรียนสิไปแบบใดสภาพแบบใดเบิ่งเอานะคะ ความลำบากมันลำบากอีหลีเนาะถ้ามันได้จักครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องบ่อยากได้ไปอยู่บ้านเฮาไปไว้บ้านเฮาเด้เนาะเบิ่งงามๆพี่น้องถนนบ้านเขา นี่อันนี้บ่แม่นในตัวเมืองบ่แม่นในกรุงเทพเด้พี่น้องนะคะ ไม่ใช่ในตัวเมืองนะ อันเนี้ยคือถนนบนเขาบนเขาแท้ๆเด้พี่น้องเบิ่งเอานะคะ สุดยอดบ่ข้างขวากับป่าข้างซ้ายกับป่าเบิ่งเบิ่งความงามของถนนของประเทศเขาพี่น้องนะคะ เราสิบ่ให้เฮาแบบสะอื้นสะออนได้จั่งใดเนาะสิบ่ให้สาวฝนสะอื้นสะออนได้จั่งใดนะคะ บ้านเขาพัฒนาอีหลีพัฒนาเบิดทุกหม้องพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางไปนาบ่ว่าบ่ว่าสิเป็นทางบนเขานะคะ ของไทยเนี่ยพัฒนาเบิดลาดยางเบิดแล้วพี่น้องนะคะ แต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยขนาดทางหลวง ขนาดทางหลวงพี่น้องก็ยังพังทรุดโทรมนะคะ โอ้ยจักสิว่าแนวใดพี่น้องนะคะ รัฐบาลก็นะคะ ทางฝ่ายค้านก็พยายามนะคะ พยายามที่จะอ่าให้นะคะ พยายามที่จะชี้แจงให้รัฐบาลรู้ว่าบ้านเฮาเนี่ยมันทรุดโทรมอีหลีถนนมันพังเพมันใช้การบ่ได้นะคะ ต่อให้เฮาขายอิหยังขายอิหยังเนี่ยให้กับเพื่อนบ้านนะคะ ให้จีนให้เวียดเบิด แต่เฮาก็ยังขาดนะคะ ขาดงบประมาณในการบำรุงถนนในการซ่อมบำรุงถนนก็บ่รู้นะที่ขายขายไปเนี่ยมันบ่พอนะคะ มันไม่พอค่าใช้จ่าย มันไม่พอในการซ่อมแซมบำรุงถนนก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะถึงสิได้แบบพัฒนาแบบบ้านเขาเบิ่งเห็นแล้วก็สะอื้นสอบ่เห็นบ่พี่น้องสะอื้นสะออนบ่สุดยอดบ่ประเทศไทยนะคะ เขาเจริญจริงๆ เจริญมากๆนะขนาดบนเขานะเห็นแล้วก็บ่อยากจิละสายตาพี่น้องจ๋าเบิ่งเอาเนาะงามขนาดใดคันสิหาว่าสาวฝนอวยก็เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาพี่น้องนะคะบ้านเขานี่คือถนนต่างจังหวัดเนาะถนนบนเขาถนนในป่าเด้พี่น้องยังขนาดนี้เนาะนะบ่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับอิหยังถนนในป่าบ้านเขาเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับทางหลวงบ้านเฮาเลยนะคะ ว่ามันเป็นแบบใดรถงามๆนะคะ พี่น้องรถงามๆค่ะไปแล่นบ้านเฮานี่พังเบิดไปบ่ได้พี่น้องแล่นได้แต่รถใหญ่บางเทื่อก็ยังแล่นบ่ได้ในรถขนส่งนะคะ บางเทื่อก็แล่นบ่ได้เพราะว่าถนนมันโทรมนะคะ ถนนมันทรุดโทรมถนนมันพังเพเนาะจักสิว่าจั่งใดนะคะ ยิ่งเข้าหน้าฝนนะยิ่งอันตรายมากๆนะคนที่ สัญจรไปมาโดยเฉพาะใส่รถเครื่องนะคะรถเครื่องสองล้อนี่พี่น้องลำบากอีหลีหม้องใดที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยน้ำมันท่วมนี่แนมบ่เห็นพี่น้องมันเกิดอุบัติเหตุได้นะคะมันก็อันตรายแต่ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะเพราะว่ารัฐบาลเขาก็ บอกว่าบ่มีงบประมาณนะคะรัฐบาลบอกว่าบ่มีบ่มีงบประมาณงบประมาณไม่เพียงพอในการซ่อมแซมนะคะ รัฐบาลเขาก็อ่าบอกว่าประมาณเนี่ยพี่น้องจะให้เฮ็ดจั่งใดก็ต้องรอให้น้ำมันแห้งก่อนนั่นแหละเขาถึงจะซ่อมแซมให้นะถนนหนทางก็ได้นะคะโอ้ยเบิ่งพี่น้องสะออนบ่นะคะตั้งแต่วิ่งมาเนี่ยนะคะตั้งแต่แล่นมาเนี่ยยังบ่พ้อหม้องใดที่เป็นดินแดงเลยพี่น้อง งามขนาดสุดยอดขนาดแล้ว ถนนประเทศไทยสุดยอดอีหลีนี่ทางบนเขานะกริบขนาดลาดยางยาวลิบพี่น้องสุดยอดอีหลีนะคะพัฒนาทั่วถึงสุดๆจริงๆนะคะเบิ่งเอาเนาะ หลายคนบอกว่าเออเป็นหยังถึงเอาบ้านเฮาไปเปรียบเทียบกับประเทศไทยเปรียบเทียบเพื่ออะไรเปรียบเทียบเพื่อจะให้เกิดความนะคะความพัฒนานะคะเปรียบเทียบเพื่อ ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะแต่หลายครั้งนะคะที่ ยูทูบเบอร์นะคะเอาถนนอีหยังออกมาเปรียบเทียบออกมาเสนอข่าวว่าจุดตรงนี้มันพังเพนะแต่รัฐบาลเขาก็ออกมาซ่อมแซมแต่ว่ามันก็ซ่อมแซมได้บ่โดนนะคะ หลายๆมันอาจจะมีหลายๆปัจจัยนะคะปัจจัยแรกๆเลยก็คือสาวฝนมองว่ารถบรรทุกเนี่ยรถบรรทุกที่วิ่งขนส่งน่ะมันแบบมันไม่ได้จำกัดนะคะมันควบคุม น้ำหนักบ่ได้นะคะ ถนนบ้านเฮาเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะ สร้างมา รับน้ำหนักได้ประมาณนึงนะคะแต่ว่ารถบรรทุกเนี่ยเวลาบรรทุกของหนักๆเนี่ยอาจจะบรรทุกหนักเกินก็เลยเฮ็ดให้ถนนน่ะพังเพนะคะเฮ็ดให้ถนนพังเพบ่สามารถใช้การได้นะคะจุดตรงนี้ก็ต้องแก้ไขเนาะก็ต้องให้รัฐบาลออกมาแก้ไขมาควบคุมนะคะควบคุมรถบรรทุกสาวฝนคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักเลยแหละรถบรรทุกในการสัญจรไปมารถบรรทุกในการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะส่งไปจีนส่งไปเวียดจังซี่นะคะขนแร่ธาตุขนไม้ต่างๆนะคะเพราะว่ามันบรรทุกหนักเนาะบรรทุกของหนักมันอาจเฮ็ดให้ถนนพังไวนะคะอันนี้คือความเป็นไปได้นะคะอันดับต้นๆเลยสาเหตุอันดับต้นๆเลยสาวฝนมองว่ามันน่าจะเป็นจังซี่นะคะรัฐบาลจะต้องควบคุมให้ดีเรื่องน้ำหนักนะคะถนนเฮาก็จะได้บ่ต้องพังนะคะชาวบ้านประชาชนจะได้มีถนนใสงามๆคือเขาเนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องสะอึดสะออนบ่เบิ่งเบิ่งประเทศไทยถนนประเทศไทยโอ้ยสุดยอดอีหลีเนาะนะคะตั้งแต่แล่นมานี่นะคะพี่น้องเบิ่งเอาเนาะตั้งแต่วิ่งมาเนี่ยไม่มีจุดไหนที่สะดุดเลยนะคะบ่มีจุดใดที่สะดุดเลยนะคะใหม่กริบมากนะคะอันนี้ทางบนเขาเด้อพี่น้องสุดยอดนะคะอันนี้จังหวัดกาญนะคะพี่น้องสุดยอดไหมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องประเทศไทยเจริญขนาดไหน ค่ะก็ขอลากันไปด้วยภาพบรรยากาศงามๆของถนนประเทศไทยเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวฝนเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า